ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าคุยกับคนแก่แปลว่าอะไร วันนี้เราก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายว่า ฝันว่าคุยกับคนแก่ ฝันว่าคุยกับคนแก่ที่รู้จัก ฝันว่าคุยกับคนแก่ที่รู้จักแปลว่าอะไร ใบแรกนะคะ เป็น เป็นไพ่ดีค่ะ เป็นไพ่ดีเลยค่ะ อันนี้เป็นใบแรก Wheel of Fortune ใบที่สองพระสังฆราช ใบที่สาม The Lover ใบที่สี่ หกถ้วย ฝันว่าคุยกับคนแก่ที่รู้จัก แปลได้ว่าเป็นช่วงที่ตัวท่านเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ตัวท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง จะมีโชคมีลาภจากคนอายุมากกว่า จะได้โชคได้ลาภจากคนอายุมากกว่า มีดวงถูกหวย มีเกณฑ์จะได้คืนดีกับคนรักเก่า คนรักเก่าจะกลับมาหา แฟนเก่าคนรักเก่า แฟนเก่าคนรักเก่าจะกลับมาหาค่ะ ได้ไพ่แม่ชี ได้ไพ่คนใช้ ได้ไพ่หีบสมบัติ ได้ไพ่คนจะยิงตัวตาย ฝันว่าคุยกับคนแก่ที่ท่านรู้จักเนี่ย เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยค่อนข้างจะคิดไปเอง มองโลกในแง่ร้าย คิดมาก วิตกกังวล มองโลกในแง่ร้ายมากจนเกินไป มีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้เยอะ มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากนะ ท่านจะมีบริวารที่ดี คำแนะนำสำหรับไพ่ชุดนี้ คำแนะนำสำหรับไพ่ชุดนี้ ท่านควรจะเนี่ยเป็นแม่ชีกำลังถือไบเบิลอ่ะ คุณควรจะไหว้พระสวดมนต์มากๆ เพื่อให้มี เอ่อ เพื่อให้มีสิริมงคล มีดวงถูกหวย มีดวงได้ของขวัญของฝากได้โชคได้ลาภ มีเกณฑ์คืนดีกับแฟนเก่า เลขนำโชค ห้า ค่ะ ห้า เอาสองตัวก็พอนะ จะได้ไม่สับสน จะได้ไม่เปลืองเงิน ห้า สาม เลขนำโชค ห้า สาม สาม ห้า ค่ะ ก็ท่านใดที่ต้องการดูดวง ทำนายความฝัน สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ โดยใช้วันเดือนปีเกิดหรืออะไรก็ตามเนี่ย ยังไงก็ให้ไลน์ติดต่อมาเท่านั้นนะคะ